ก็เอาละครับ นี่ก็เจอกันกับช่อง MYP Gamer นะครับผม วันนี้เราก็มากับเอ่มช่องช่องหนึ่งครับ เป็นช่องของ K ทู ซี เอช ครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม เราเราลงเราลงเมืองไหนกันดี หอนาฬิกาไหม
พี่จะลงไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันจะเดี๋ยวขอนาฬิกาแล้วกันเราขอท้าทาย
นาฬิกา
ใช่หอนาฬิกา เราก็จะตายแต่สองวีแรก
ผมว่าหมวดทั่วไปน่าจะเจอแต่บอท
เหรอ โห สองตี เยี่ยมเลย
ฟาร์มแป๊บ
เหมือนเหมือนมีเอ่อหนึ่งคนหรือเปล่า เมื่อกี้
ไม่เห็นนะ
รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงใครยิงอะไร อ้าวเจอคนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตายเปล่า
ผมยิงอยู่พี่ผมจะยิงหัวมัน ดาวแล้ว
สวย สงสัยจะตึงเหมือนชื่อ
เหมือนมันจะเป็นคนจริงๆ
ตาตานี้ไม่น่าจะมีบอทมั้ง เราอยู่ในวงแรกด้วยวงแรกก็มาไวอยู่เนี่ย เราฟาร์มเสร็จเราเอารถไปหาคนดีไหม
พี่
ว่าไง มองไม่เห็นคนแล้วเนี่ย
ยังไงพี่ตัวหนึ่งเนี่ย ตายไปอีกตัว
เฮ้ยหอนาฬิกามีคนอยู่ข้างบนด้วย
พี่เต็มเลยเต็มเลย หอนาฬิกา
คนหรือบอท เป็นคนหรือเป็นบอทอะไรเงี้ย
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ยังเห็นบวกกันแวบๆอยู่เลย
อยู่ข้างล่างเปล่า
ดูแป๊บ โอ้โหคนรถอย่างเร็ว
เขารีบยังไม่ได้ฆ่าเลย
นี่ไงเห็นผมเห็นกล่องสุ่มแล้วพี่
สงสัยมันคงคงสลิงหนีไปแล้วมั้ง
ตัวนี้เป็นบอทแน่นอน จริง
เราไปหารถแรงๆสักคันไหม ยังเงียบเลยครับโคตรเงียบ ค่ะเดี๋ยวเราจะเล่นต่อด้วยความเอ่มความเล่นกันคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เอ่มพอตเตอร์ มีอะไรจะถาม ฮัลโหลไดีไหมฮัลโหลไดีไหม
ดาวหนึ่ง
ฮัลโหล ฮัลโหลไดีไหม
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งตัวแล้วพี่
เอาเว้ย
อุ้ยไอ้นี่คนจริงพี่
โอ้มีคนด้วยเหรอ
คนจริง
อ้าว
พี่นี้ อุ้ยมาแล้ว
อันนี้เล่นทีมหรือเล่นคู่ครับเนี่ย
โอ้ my god เหมือนมันซ้ำศพเราเลยอะ
ก็น่าจะใช่นะครับ อันนี้ อันนี้เล่นทีมเหรอครับเนี่ย โอ้ ตาต่อไปได้
รถอย่างเยอะเลย
เราจะไปลงไหนกันดีครับ เอ่มโห พี่ ไป ไม่เคยหวั่นกับสักเมืองเลย
แป๊บนึงนะพี่
ครับผม โอ้โห พีนี่มันโล่งขนาดนี้เชียวเหรอ มันโล่งขนาดนี้เชียวเหรอ
เล่นไหม
ใครฟันอะไรเนี่ย
ปั่นเล่น
อ๋อเหรอ นึกว่ามีคนมาก็จะ เออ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 
พี่เอาไอ้วอลไหม
ก็เอาอะไรครับ เอ้ยมันมีคนนี่
แล้วเห็นแล้ว
คนที่ไม่ใช่บอทอะ
ใช่มันวิ่งเร็ว
โดนแย่งคิวไปตั้งสองคิว
ถ้าบอท
กระสุนหมดด้วย
เฮ้ยนั่นมันหลบอยู่ ตรงเสาอะไรแม่ไม่รู้ป้ายโฆษณาเลยด้วย
พร้อม
เจ็บหนักเลยอ่ะ
พร้อมกับที่โหลแล้ว
ตั้งไอ้วอลแล้ว เฮ้ยตัวนึงกำลังวิ่งมา เรากำลังวิ่งมาทำอะไรพวก สามสิบหก โอ้ยิงไม่โดนเลย สี่สิบสอง
ล้มหนึ่งครับ
กูลงหัวไปแล้วพี่เออ
สวย เหลือเอ็มเอ่มตัวตัวแถวไอวอลอยู่ครับ
ตัวไอวอลมันวิ่งออกไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ใช่แต่พี่ยิงตาย
มันยังอยู่ มันยังอยู่หลังไอวอล มัน เอ้ย มันมีมาเพิ่มอีกตัวนึงแล้ว
นี่ไงนั่นไง เออ โดนแย่งอีกแล้ว
สวย มีเอ้ย
ตรงนี้หลัง
เอ้ยมี มีมี
เฮ้ยพี่
เอ่มในโดนครับ ตรงบ้านเขียว
อ๋อ โอเคแป๊บนะพี่ไปชุบ
ครับผม โอ้อันนี้มันบอทจริงปะเนี่ยโคตรแรงเลย
อืม
เราจะไปหากระสุนจากไหนดี
แป๊บ มีคนไหมนะ เป็นยังไงมัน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 นี่อยู่อ่ะมันมันแชมป์อ่ะมันมันไม่ใช่ดิมันดักเรา
โอ้โห รอเราอย่างนี้เลยแล้วเนี่ย กระสุนก็ไม่มี
เห็นหัวมันโผล่มา ถอยก่อนดีกว่าไม่งั้นโดนแน่
นั่นน่ะสิครับ ไปฟาร์มก่อนดีกว่าไม่มีกระสุนแล้ว
ผมก็ไม่มีเหมือนกันมีแต่กระสุนอะไรเนี่ยของทอมสันอ่ะ
เอ เอ็ม จี เอ้ย เราเอา เราไปหอนาฬิกาไหม
ไปเลยพี่
ดุเดือดจริงๆ นี้แล้วก็เอ่มมาตีมแดงๆหน่อย ไม่ได้นัดกันมาด้วย มาแบบเอออยากมาก็มา และเมื่อเรามาถึงหอนาฬิกาเราก็จะตายเหมือนเคย เฮ้ย ของยังเกลื่อนอยู่เลยเหมือนไม่มีคนฟาร์ม
ชาร์จไหมซองใหม่
หืม
เล่นซองใหม่เป็นไหม
มันคือซองอะไรอะ
ก็ไอซองชาร์จอะไรชาร์จเจอร์อะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เลยครับ ไม่เคยเล่น ไม่เคยคิดด้วย
น่าจะชาร์จที่หัวมันแบบแรงมากๆเลย โคตรเลย
แล้วกว่า
นัดเดียวก็แตก
กว่ามันจะชาร์จเต็มนี่นานนะครับ
ไม่นานนะแป๊บเดียวไม่ถึงวิ มั้ง
เออ น่าสนใจนะเนี่ย
ผมฝึกเล่นมาแล้วได้นิดนึง
แต่ เราจะไปไหนกันต่อดีเฮ้ยมีคนคน มีคนมีคน เออ นั่นแหละ
เลยลอง
มันไม่ใช่คนเนี่ยมันบอท <laughs> เห็นเป็นคนเฉยเลย
โอ้โหยิงไม่โดนเลยดาวแล้ว
สวย
โอ้แตก
หรือว่าเราจะหาสปอร์ตแล้วไปขับตะลุยแมปนี้
มาไว้วอลก่อนดิลูกหนึ่ง
ครับผม ครับ
อันนี้ด้วยนะมีอยู่ลูกหนึ่งดิ
สักครู่นะครับ สงสัยเราต้องไปหาตู้แล้วนะ ซื้อกระเป๋า
กระเป๋าสอง
เอ้ยเราจะต้องไปซื้อกระเป๋า
เออไหนวะที่ซื้อ ตรงไหนอ่ะ
เอ่มอยู่โรงเก็บเครื่องบินนะครับ
เดี๋ยวผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็แล้วกันนะ
แว้นมาเลยครับ
งั้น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 
ขณะนี้นะครับ เค ทู กำลังแว้นมานะครับ
โอ้ฉันจนมากมีเงินอยู่ศูนย์บาท
มีสี่ร้อยสนใจไหมครับ
แต่ของผมครบแล้วมีแล้ว
โอ้โหตอนนี้ผมไม่มีอะไรครับ เฮ้ย มีคน มีคน คนหรือบอทเนี่ย ขณะนี้ เค ทู ก็สามารถสังหารเขาได้เลยนะครับ ได้กระเป๋าสามมาแล้ว ไปนั่งรอบนรถดีกว่าเผื่อจะมีคนแว้น <laughs> อ้าว ไม่ขับเลยเหรอ จะพักยิงรถระเบิดตู้ สวย เฮ้ย มีคน มีคน ไปนั่งรถต่อ ไปครับ ไปครับ มันแหมนขับขับรถลงน้ำ โคตรห้าวเลย แล้วเราก็จะไปสู่ ดง ดงบอด
เข้าโดนเลยไหมพี่
เข้าเลย เข้าเลย เข้าความท้าทาย
เข้าไปแล้วก็ตาย
รีบเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
คนหรือบอทเนี่ย
ไม่รู้สิ
คนแล้วแหละ น่าจะมีคนบ้างแหละ
พี่ลง หาแป๊บมีรถสปอร์ตตรงนี้พี่
อยู่ที่เนินครับ
แต่นั้นมันอยู่ตรงบ้านดีกว่า
เออเหมือนที่เนินจะมีตัวสองตัว อันนี้เล่นคู่หรือเล่นทีมเขาเนี่ย
ไม่รู้สิ
เว้ย
นี่ไงนี่ไงบนนั้นอ่ะบนเขาอ่ะ
สักครู่นะครับ
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
จริงครับ ยิงได้ไปโดน
มันตั้งไอบอลแล้ว
หรือว่าเราจะถอยทับอีก
ไม่ต้องถอยหรอกตายก็ตายเลย
โห นี่นะครับ เลือดพลุ่งพล่าน โอ้โห
อ่าไหนวะ ขึ้นเขาดีกว่าพี่เราจะเสียเปรียบ
นั่นน่ะสิ เราปล่อยเขาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมา
ตรงนี้เห็นชัดเลยนะว่ามีคนมีคน โอเคไม่มีแล้ว
มานี่
โอ้โหตรงนี้ แตกแล้ว
สวย เขาตัวตึงจริงๆ
ไหนเราจะ
เฮ้ย มี มี มีคนตรงตุ๊กตุ๊ก เฮ้ย มีคนตรงตุ๊กตุ๊ก สวยล้มหนึ่งครับ แต่ไม่รู้มีกี่ตัว เรานั่งบิ๊กฟุตกันไหม เออวันนี้จะกินว่ะ จะมองเห็นคนสักคนไหม เฮ้ยรู้สึกเหมือน ข้างล่างจะมีคน ลองเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ กระสุน เอ อาร์ มันจะหมด สวย หากระสุนกันดีกว่า
ตกไปเลยเนี่ย
อะไรเหรอครับ
เนี่ยครับตกมาเนี่ย ผมยิงล้มตายไปเมื่อกี้
มันจะ
นี่กระสุน เอ อาร์
โอ๊ยมี เอ อาร์ ด้วยบางหาพอดีเลย ตอนนี้เราจะได้บูย่ากันไหมครับทุกคน
ได้แน่นอนได้แน่นอน
เออได้แน่นอน ขึ้นอยู่หลังคา
โอเคมีเหรียญสองร้อย
ตายหนึ่งครับตาย ตายหนึ่งครับ
เล่นมาทั้งเกมมีตังสองร้อย
เหลือตัวเดียวแล้ว
เย่เย่เย่
ว่าแต่เราจะโดนสอยหัวไปไหมครับเนี่ย
สุดท้ายอาจจะเป็น อาร์ ยู เค ก็ได้ใครจะไปรู้
นั่นสิ <laughs> ดวงซวยเกิน
นี่กระเป๋าสาม ไอ้บอกอีกสามลูกโอ้โหไอ้สามลูกไม่ใช่สามลูก
ร่ำรวยจริงๆมาเจอตอนท้ายเกม
เจ็ดเจ็ดเก้าขอเล่นดีกว่าไม่เคยเล่นเลย
หรือว่าเขารอเราอยู่ในวงแล้ว
น่าจะใช่หรอมั้ง เราลองจีบไปดูไหม
เอ่ม มีโดรนนะครับเอาเอาโดรนไหม
ไม่เอาผมเล่นไม่ค่อยเป็นโดน
หรือว่าเราจะทิ้งตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยพี่
ทิ้ง
ชี้ไปด้านหน้าเลย
สวย
โอ้ยขาชาหมด นั่งทับขาตัวเอง
โอ้โหหรือว่ามันอยู่ฝั่ง
นั่นไงนั่นไงมันมันมันนี่พี่
ตรงไหนครับ
หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่ามันอยู่ฝั่งบีมา
ลองไปดูดีกว่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เดี๋ยวไปรับอีก
โอ้โหขับมาด้วยความเร็ว
รถอีกอืดซะเหลือเกิน เด็กดีเยี่ยม ถอยทีนี่ชนเลย
ใช่ ใช่เหยียบหัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ นี่พี่ต้องได้บูยานะ เออ มันเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ยไปยิงแรงจัง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ อ้าว
เอ้า
โอ้โห
โอ้โห อะไรเนี่ย
โอ
ไม่ใช่บอท้แฮะ
ย โคตรโหดเลย ไปจบสวยๆที่สองครับ เอ่อ
มันก็ตึงนะ
อย่างตึงเลยตึงตัวสุดท้าย ก็เอาละครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผม ใครเป็นคนผู้ใหญ่ใจดีก็
พี่พี่พี่มีคนนึงเล่นนะในแคนอะ
ฝาก ฝากติดตาม เค ทู ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ